สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิเอลินก็จะส่วนทุกคนเม็ดไข่ค,ค่อมล่วงผ่าบางนะ่าเซฟนะ่าเซฟแบบนี้กินไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเนาะไข่ค,คอมก็จะเป็นอีกตึมเมนูหนึ่งที่สาวล่วงผ่าบางพากันนิยมเฮ็ดกินเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยนะทุกคนเนาะเห็ดกระบนิยากนะทุกคนเนาะเห็ดง่ายๆวิธีเห็ดใน,นส่วนผสมจะมีอย่างเดียนนวนั้นเหากไปลงมือเห็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนทำอินหอกจิมาต้มไข่กรอนนะทุกคนเนาะ ทุกคนก็สรามารถกับปริมาณได้เองเนาะว่าจะเหตุปริมาณน้อยหรือลายเนาะทุกคนเนาะต้มไข่สุกแล้วก็เอาไข่ไปแช่น้าเย็นไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะมาตั้งหม้อข้างแล้วก็ใส่น้ํามันลงไปตามด้วยกระเทียมบดเขาก็จะคั่วกระเทียมให้จนว่ากระเทียมมันมีกลิ่นหอมก่อนเนาะทุกคนเนาะหลังจากเขาคั่วกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วเรียบร้อยเราก็จะใส่ซีนมู่บดลงไปเลยทุกคนแล้วเราก็จะคั่วซีนมู่บดให้จน หั่นดีก่อนเนาะแล้วก็จึงค่อยปอร,รุงรเอารสซาต์วันนี้เขาก็จะมาปรุงรสซาสิใส่พริกไทยดำตามด้วยเกลือตามด้วยขนอแล้วเขาก็จะคั่วจนว่า,าให้ซีนมู่ข้างเหามันสุกดีแล้วก็แห้งน้ำแบบนี้เนาะทุกคนเนาะหลังจากได้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ผักปะไว้ก่อนวันนี้เขาก็จะมาปอกไข่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ล่างจากห่าปอกไข่แล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะวันนี้ห่าก็จีเอาไข่มะพร้าวคึงแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะแล้วห่าก็จะเอามอนไข่ออกแยกกับไข่ข้าวแบบนี้เลยทุกคนเ่าก็จะเฮ็ดต่อไปให้จนแล้วเลยนะทุกคนเนาะลัางจากเ่าพาไข่แล้วเรียบร้อยแล้วเราวันนี้เขาก็จะเอาซีนมูที่ห่าคั่วแล้วนั้นมาประมกับมอนไข่นะทุกคนเนาะแล้วเ่าก็จะนวดให้เข้ากันดีเลยทุกคน หลังจากเ่านวดเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เ่าก็จิ้มมาปั้นเอาซีมมู่ที่เ่านวดกับไข่นั้นใส่ในเบาข่องอ่าปอกไข่ข้าวนี่เนาะทุกคนเนาะเห็ดแบบนี้เลยทุกคนเห็ดน้ำมันแน่นนิดนึงเนาะทุกคนเนาะเพื่อมันจะบม่ได้หลุดออกจากกันเนาะวันนี้เ่าก็จีอ่ามาเตรียมแปงนะ้งเนาะใส่แป้งทอดกรอบเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตามด้วยไข่เ่าก็จะมาตีไข่ปะไว้เพื่อที่จะเอาไว้จุบไข่คอมทอดเนาะทุกคนเนาะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือและผิกไทยนิดนึงนะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะตีไข่ให้ละเอียดดีเลยทุกคนวันนี้เขาก็จีเอาไข่ข้มข่าที่เห็ดเตรียมไว้นะมาจุบแปง้งทอดกอบแล้วมาจุบไข่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้วเ,เขาก็ตั้งหม้อน้ำมันไว้ท่าแล้วนะทุกคนเนาะเรา,เาก็เอาลงหม้อน้ำมันแบบนี้เลยทุกคนขเขาก็จีทอดไปจนว่าให้ไข่ขงเขามันเป็นสี้หนเรื่องทองงามดีนะทุกคนเนาะ หลังจากไข่ข้งเหามันเป็นซี่เรื่องทองงามดีแบบซีแล้วเขาก็จีตักออกผักป่าไปเลยเนาะทุกคนเนาะอล้วเขาก็จะทอดต่อไปให้จนแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็ทอดไข่ค่อมข้าเห่าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะเขาก็พร้อมเสิร์ฟเลยทุกคนมามองเอริตเอรินก็จะเสิร์ฟพร้อมซอสนำจิ้มไก่แบบซีเนาะทุกคนเนาะวันนี้มามองเอลิศเอลินก็จีมาพาทางไหนให้ทุกคนบึงพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ทางในก็จะมีหน้าตาลหน้าเซฟแบบซีเลยทุกคนแล้วก็รสาติก็บเซฟดีอีกนะทุกคนเนาะกินกับน้ำจิ้มไกม่แบบนีเนะทุกคนเนาะเข้ากันดีค่ะเด้อทุกคนมาวันนี้เขาก็จะกินไปพ,พร้อมๆกันเลยทุกคนเฮ็ดง่ายๆนะทุกคนเนาะไข่คอมก็จะเป็นอีกตึมเมนูหนึ่งที่สาวล่วงะบางพากันนิยมเฮ็ดกินเลยนะทุกคนเนาะเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มามองเอลิทเอลินกับโมีอย่างไล่นะทุกคนนาะมามองเอลิทเอลินก็จะเสิร์นส่วนทุกคนมาเฮเหไุ่ครคอมล่วงผบางนะ่าเซฟนาเซแบบนี้กินไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนาะอมามองเอลิทเอลินก็จะขอดจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าโอวอรอาเบียงต